ใส่ประตูลับอีกบานไว้ที่นี่ วางของรางวัลไว้ตรงนี้ ฮ่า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 ถ้าพวกเขาไม่ต้องการเงินรางวัล ฉันจะให้อย่างอื่นแทน ตกลง เฮ้ยเหนื่อยจังเลย หลังจากผู้เล่นเล่นเกมนี้แล้ว ฉันหวังว่าจะมีพวก Easter egg ที่ฉันซ่อนไว้อยู่นะ สงอัน สงอันนายกำลังทำอะไร คุณไม่เห็นมักมากมายขนาดนี้เหรอ รอปีใหม่ก็แก้หรือไง จริงๆเลย ทำสิ่งที่ไร้ประโยชน์ตลอดทั้งวันเลยสินะ นายต้องการเงินเดือนของเดือนนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้แล้วก็ นายเตรียมตัวออกจากที่นี่ได้เลย ผมชื่อชองอัน เป็นนักศึกษาที่เพิ่งจบการศึกษามา ผมได้ตัดสินใจผิดที่เข้าร่วมกับบริษัทที่ใจดำนี่ ในฐานะโปรแกรมเมอร์ เนื่องจากผมขยันที่จะเพิ่ม Easter egg แทนที่จะแก้บั๊ก ผมถึงถูกเจ้านายด่าเป็นประจำ ผมก็ชินแล้วแหละ เพราะผมไม่มีทางเลือก นายมีส่วนร่วมในการสร้าง Easter egg นายคิดว่านายเป็นใคร ตอนนี้คุณควรแก้บั๊กทั้งหมดได้แล้วแล้วนะ ถ้าคุณไม่มีบั๊กอันไหนหายไปแล้วก็ คุณจะได้ออกไปรับลมข้างนอกแน่ ผมค่อนข้างรู้ว่าเกือบทุกคนที่มองผม ทุกคนมองผมเป็นคนโง่ คนไร้ประโยชน์ ครับครับครับ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวฉันรีบหยิบขึ้นมาเดี๋ยวนี้แหละค่ะ กระโปรงนี้ก้มลงไม่ได้เลย ลำบากจังแฮะ จะต้องช่วยเธอ นี่ครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ เขาคือชองอัน ไม่ไม่เป็นไรครับ เจ้านี่มันน่ารำคาญจริงๆ เจ้านายคะ ชองอันเขาจ้องหน้าอกของฉันค่ะ ฉันทนไม่ได้จริงๆ วันๆไม่ทำอะไรเลยหรือไงฮะ ไอ้ขยะ เดี๋ยวก่อนครับ เข้าใจผิดแล้ว ผมแค่ช่วยเธอหยิบขึ้นมาเอง ผมจะเป็นคนแบบนั้นได้ยังไง คนเราอะโกหกกันได้นะ คิดหรอว่าฉันจะเชื่อนายอะ นายเป็นคนแบบนี้ได้ยังไง เป็นคนผิดแต่ไม่ยอมรับผิดแบบนี้ แต่นี่เป็นเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆนะครับ อย่ามาโกหกอีกนะเป็นความผิดของนาย รอโดนหักเงินเดือนเดือนนี้ได้เลย ขอบคุณเจ้านายที่ให้ความเป็นธรรมค่ะ ฮ่าไม่เป็นไรหรอก มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะ เขาน่ะ สมควรโดนแล้ว ทำไมผมถึงสมควรโดน ถ้าผมไม่ใช่คนธรรมดาแล้วก็ ครึ่งปีต่อมา แก้ไขส่วนใหญ่เสร็จสักที ระดับนี้คงไม่มีปัญหาอะไรแล้ว แต่มันมีบั๊กมากมายในเกมนี้ แต่ผมเลือกที่จะเปลี่ยนให้มันเป็น Easter egg ที่ซ่อนไว้ในเกมแทน ไม่งั้นต้องต้องรอถึงชาติหน้าแน่ๆ ถึงจะเปิดตัวให้เล่นได้ เพราะเหตุนี้ผมควรทำไงดีนะ ที่จะเพิ่ม Easter egg ที่ซ่อนเอาไว้ในเกมอีกหลายพันอัน ใครส่งข้อความมาตอนนี้เนี่ย พวกแกทุกคนทำงานกันให้ดีๆล่ะ เกมจะเปิดในวันนี้แล้ว หากมีอะไรผิดพลาดแล้วก็พวกแกจะไม่ได้รับโบนัสแน่ โดยเฉพาะแกชองอัน ถ้าแกไม่ทำดีแล้วก็เตรียมตัวออกจากที่นี่ไปซะ ครับครับครับ ถ้าไม่ใช่เพื่อเงินแล้วก็ฉันไม่อยู่ที่นี่หรอก แจ้งเตือนการชำระเงินกู้โปรดชำระเงินคืน หนึ่งหมื่น หยวน ในสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หากคุณไม่ชำระเงินคืน คุณจะต้องแบกรับผิดชอบตามมาจำนวนเงินที่ต้องชำระคืนเหลือจำนวน สองล้านเก้าแสนสองหมื่น หยวน จะต้องชำระภายใน สามสิบ ปี เฮ้ย หวังว่ามันจะจบลงสักวันนะ ตกลง ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ อ้าย เกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่าจะเกิดแผ่นดินไหวนะ อะไรนะ ไปหาที่หลบเร็ว รอฉันด้วย มันเกิดอะไรขึ้นกัน โอ้ย หัวฉันรู้สึกปวดจังเลย อ๋อ เป็นลมดีกว่า
ยินดีต้อนรับสู่ New World ฉันขอให้คุณมีความสุขในการเล่นเกม
เออ เออ โลกใหม่ มีความสุข ทำไมเสียงเมื่อกี้มันดังในหัวของฉันนะ ฉันจำได้ว่าเมื่อกี้ฉันเป็นลม นี่เป็นฝีมือของบริษัทงั้นเหรอ อะไรกัน บริษัทและเมืองมีมันอย่างเปลี่ยนแปลงไป มันเกิดอะไรขึ้นกัน
ผู้เล่นชองอันลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ยินดีต้อนรับสู่โลกใหม่
ผู้เล่นใหม่ โลกใหม่ นี่มันหน้าต่างระบบเกมไม่ใช่หรือไง ตอนนี้ฉันอยู่ในเกมเหรอ โลกใหม่มีภาพโปรแกรมด้วยเหรอเนี่ย มันเล่นได้ยังไงเนี่ย ฉันอยู่แผนกโปรแกรมเมอร์ของบริษัทนะ ภาพโปรแกรมเหมือนของจริงเลยนะเนี่ย แต่ฉันไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือเปล่านะ
ระบบกำลังส่งอาชีพให้กับคุณ
เดี๋ยวก่อน อย่ามาทำตามใจชอบสิ
ยินดีด้วยคุณได้รับอาชีพพ่อค้า ติดตั้งมีดหินเก่าๆ
เออ มันมีมีดออกมาจริงๆด้วย
มีดเก่าๆ การโจมตีบวกสิบ
ฉันได้รับ skill แบบสุ่ม ตอนนี้ฉันเป็นพ่อค้างั้นเหรอ ในโลกใหม่ๆ อาชีพพื้นฐานแบ่งออกเป็นสามอาชีพได้แก่ พ่อค้า healer และนักสู้ อาชีพนักสู้มีความสามารถที่แข็งแกร่งและปรับตัวได้ง่าย อาชีพ healer สามารถรักษาบาดแผลและสนับสนุนเพื่อนได้ดี สุดท้ายคือพ่อค้ามีข้อได้เปรียบในการรวบรวมทรัพยากรและยังสร้างอุปกรณ์เองได้ แต่ข้อเสียของเขาก็เห็นได้ชัดก็คือความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขานั้นไม่แข็งแกร่ง เพื่อจะเฉลี่ยคนและอาชีพจึงทำการป้องกันโดยให้อาชีพใดอาชีพหนึ่งไม่ให้น้อยเกินไปโดยใช้การสุ่ม อย่างไรก็ตามโลกใหม่ๆก็ยังมีบุคคลลึกลับ ซึ่งจำเป็นต้องมีเงื่อนไขในการปลดล็อกอาชีพ นั้นด้วยวิธีพิเศษ คอมพิวเตอร์พัง บริษัทก็เละเทะ ไม่ว่าจะมองยังไงก็โลกแห่งความจริง
ภารกิจแรกของคุณมาแล้ว หากคุณไม่ตอบรับกับใดๆ ระบบจะเปิดอัตโนมัติในอีกห้านาที
โลกแห่งความจริงกลายเป็นเกมซะแล้ว ถ้าฉันอยู่ในเกม ถ้าฉันอยู่ในโลกใหม่ แปลว่า Easter egg ที่ฉันซ่อนไว้อยู่อาจจะใช้ได้ก็ได้สินะ แล้วฉันจะเพิ่ม Easter egg แล้วไต่ขึ้นไปคนแรกของโลกได้หรือเปล่านะ และฉันสามารถกำจัดหนี้ที่ฉันเคยมีอยู่ได้งั้นเหรอ ฉันก็ไม่ต้องเจอหน้าเจ้าพวกนั้นอีกแล้วเหรอ แบบนี้ก็ดีสิ ฉันต้องใช้บั๊กพวกนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวฉันเอง
เวลาที่เหลือ สี่นาที ยี่สิบสาม วินาที
เมื่อสร้างตัวละครขึ้นมาจะมี Easter egg โผล่มา หากคุณตายก่อนทำภารกิจ คุณสามารถจะรีเซ็ตข้อมูลประจำวันของคุณได้ และนอกจากนี้ยังมีโอกาสสุ่มได้อาชีพพิเศษ นี่แหละที่ฉันต้องการ แต่จู่ๆก็ให้ฆ่าตัวตายมันก็เกินไปหน่อยนะ ถ้าฉันเดาผิดพลาดขึ้นมาแล้วก็ฉันได้ตายจริงๆแน่ <laughs> ลืมไปเลยว่านี่มันคือการเสี่ยงโชค หากฉันได้อาชีพพิเศษ ฉันต้องได้เปรียบในอนาคตแน่ อย่าทำให้ฉันตายจริงๆนะ เอื้อ
อี พี ของคุณกำลังลดลงอย่างต่อเนื่อง คุณเสียชีวิต ระบบผิดพลาดไม่สามารถตรวจพบผู้เล่นได้ ระบบกำลังสร้างตัวละครใหม่ และอาชีพใหม่ ตัวละครทรงอันถูกสร้างสำเร็จ เวลาที่เหลือ สี่นาที สี่สิบสาม วินาที
อะไรกัน ฉันยังมีชีวิตอยู่ บาดแผลก็หายไปด้วย มันเป็นได้จริงๆสินะที่ฉันจะใช้บั๊กของโลกใบนี้ได้นะ
ยินดีด้วยคุณได้รับอาชีพ healer
เฮ้ย ฉันถึงกับยอมตายเลยเนี่ย แต่ได้ healer มันเป็นสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ เอาชื่อที่พิเศษมาให้ฉัน ฉันจะลองทำมันอีกครั้ง ฉันยังมีโอกาสอยู่
ยินดีด้วยคุณได้อาชีพนักสู้แล้ว
ต่อไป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 
ยินดีด้วยคุณได้อาชีพนักสู้แล้ว
แล้วก็ต่อไป
เวลาที่เหลือ สิบเอ็ด วิ
อะไรกัน อะไรกัน
ยินดีด้วยคุณได้รับอาชีพพ่อค้า
พ่อค้าก็ยังคงเป็นพ่อค้าเหมือนเดิมสินะ ตายไปตั้งสามสิบครั้งแล้ว แต่ได้อะไรมาก็ไม่รู้ ถึงแม้ฉันจะอยู่โลกนี้ ฉันก็ยังโชคร้ายเหมือนเดิมเลยสินะ
เวลาเหลือ เก้า วินาที
เมื่อเวลาหมด ฉันคงเปลี่ยนอาชีพไม่ได้แล้วสินะ ฉันจะทำมันให้ได้
เวลาเหลือสี่วินาที
ทำไมโชคชะตาไม่ยุติธรรมกันนะ โอกาสอยู่ข้างหน้าแท้ๆแต่ฉันทำมันไม่ได้ หัวเราะเยาะเย้ยหนี้สินตีกรอบฉันทำอะไรผิดไปนะ ฉันแค่อยากเปลี่ยนชะตา ฉันไม่อยากอยู่ในความเมตตาของคนอื่นอีกต่อไปแล้ว ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่และใช้ชีวิตอย่างอิสระ
เวลาที่เหลือสองวินาที
เอามันมาให้ฉัน
คุณเสียชีวิตแล้ว ตัวละครและตัวตนของคุณจะถูกสร้างใหม่ในอีกไม่ช้า เวลาที่เหลือหนึ่งวินาที ระบบผิดพลาด ระบบผิดพลาด ตัวละครชนอันถูกสร้างสำเร็จ ระบบกำลังทำการสุ่มอาชีพ สิ้นสุดการนับถอยหลัง ภารกิจของคุณคือเอาชีวิตรอด ความสำเร็จรับสมัครหัวหน้าเหล็ก ยินดีด้วยคุณได้รับอาชีพพ่อค้าทอง และอาชีพนักสู้
อ่า มันออกมาแล้วจริงๆ อาชีพคู่ที่หายากที่สุดในเกมนี้ รับสมัครหัวหน้าเหล็ก ฉันไม่คิดเลยว่าฉันเกือบตาย แต่ก็ทำสำเร็จจนได้ ฉันเกือบหมดหวังแล้วจริงๆ หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นนี้อีกในอนาคตอีกนะ อาชีพนักสู้และพ่อค้าทองได้รับโบนัสจากการประสบการณ์ ดูเหมือนว่าจะได้ตลอดนะ
ทักษะเฉพาะตัวในการต่อสู้ ความแข็งแกร่ง เพิ่มทุกค่าสถานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทักษะพิเศษ สำหรับอาชีพพ่อค้า โบนัสทองคำ โอกาสทางธุรกิจ เพิ่มความเร็วในการซื้อวัตถุดิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ การสร้าง สามารถสร้างอุปกรณ์ และอุปกรณ์เสริมได้ การสร้าง อุปกรณ์ อุปกรณ์เสริม อื่นๆ อัตราความสำเร็จ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จรับสมัครหัวหน้าเหล็ก รางวัลที่ซ่อนอยู่ได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตราบใดที่คุณตายหลายครั้งก็ยังมีรางวัลให้
นี่คือจุดเริ่มต้นของฉันเองสินะ เทพีแห่งโชคยังไม่ทอดทิ้งฉันสินะ แต่ยังมีปัญหาอยู่ คือแว่นตาของฉันแตก ดูเหมือนว่ามันจะตกแตกตอนที่ฉันกระโดดลงมาจากตึกเมื่อกี้ ทำไมบั๊กนี่ทำไมถึงมารักษาตาฉันด้วยนะ แล้วฉันจะหาแว่นที่ไหนดีเนี่ย โอ้ มันยังใส่ได้อยู่ แถมยังใช้ได้ดีอีกด้วย
ประกาศมอนเตอร์ภารกิจได้ทำการรีเซ็ตแล้ว
หืม
โอกหลีกเลี่ยงอันตราย
ในตอนแรกฉันยังเป็นไอ้ขี้ขลาดอยู่เลย ตอนนี้ฉันไม่เหมือนกับคนเดิมแล้ว ฉันน่ะมีประสบการณ์
คำเตือน อันตราย หัวหน้าปีศาจความอันตรายสูงมาก เลเวลไม่อาจทราบได้
ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว ไม่หนีก็บ้าละ ตูจะไปสู้กับมันได้ยังไง ต้องหนีแล้ว
ภารกิจเอาตัวรอดสิ้นสุดการนับถอยหลัง ห้าสิบเก้านาทีสามสิบเก้าวิ โปรดระวัง อย่าถูก monster ฆ่าคุณจะได้ตายจริงๆ
เป็นยังไงบ้างครับ จบไปแล้วนะครับ การพากย์มังงะเรื่องแรกของเรา ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยอย่างยิ่งนะครับ และอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจผู้แปลด้วยนะครับ กับเพจกระบือยอดนักแปลนะครับ มีมังงะดีๆมากมายเลยนะ อย่าลืมไปกดไลค์เขานะครับ และกับผมซาแบสกรินขอกลับลาทุกคนเพียงเท่านี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้บายครับ